สวัสดีค่ะ พบกับนุชจาก Auto Society นะคะ วันนี้นะคะนุชพาทุกท่านมาอยู่ในบรรยากาศงาน Bangkok International Motor Show ครั้งที่ สี่สิบสาม ค่ะ ซึ่งแน่นอนค่ะ เขาจัดที่เดิมค่ะที่เมืองทองธานี Challenger สาม ตรงนี้นะคะ ปีนี้นะคะไฮไลท์ของแต่ละบูธนะคะ นอกจากรถสันดาปที่เราเห็นกันทั่วไปแล้วเนี่ย แต่ละบูธเขาก็จะพยายามนะคะนำรถไฟฟ้าค่ะ เข้ามาทั้งเป็นรถต้นแบบและรถที่ขายจริงนะคะ ในงานมีอะไรบ้างและน่าสนใจยังไงบ้างตามกันไปดูเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ก่อนที่เราจะเข้างานนะคะ ก็ต้องโชว์ผลการฉีดวัคซีนค่ะ อย่างน้อย สองเข็มใช่ป่ะคะ แต่เราฉีดไปสามเข็มแล้วไปค่ะ PORSCHE ก็เป็นอีกบูธหนึ่งนะคะ ที่เรามางานแล้วไม่แวะไม่ได้เลย แน่นอนค่ะ ทุกๆปีนะคะ เราก็จะมีผู้บริหารสาวคนเก่งของ PORSCHE มาแนะนำนะคะ วันนี้ก็เหมือนเดิมค่ะ อยู่กับน้องปาล์มน้องปาล์มสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อยากจะให้น้องปาล์มนะคะ พูดถึงไฮไลท์รถสำหรับวันนี้หน่อยค่ะ
ค่ะสำหรับบูธของเรานะคะ PORSCHE ประเทศไทยโดย เอ เอ เอส Group ค่ะ เราเป็นผู้นำเข้าและตัวแทนจำหน่ายรถ PORSCHE อย่างเป็นทางการในประเทศไทยนะคะ วันนี้ค่ะเราขนทัพยนตกรรมสปอร์ต PORSCHE ครบครันทุกรุ่นมากถึง เก้า รุ่นนะคะ มาจัดแสดงในงานบางกอก International Motor Show ครั้งนี้ค่ะ และไฮไลท์เด่นก็คือด้านหลังเลยค่ะ การเปิดตัวอย่างเป็นทางการของ The New Taycan GTS นะคะ คันสีแดงนี้นะคะ ก็เป็นการเปิดตัวครั้งแรกในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เลยด้วย
อันนี้ที่น้องปามบอกว่าวิ่งได้ไกลสุดในในรุ่นไฟฟ้าทั้งหมดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ สำหรับไฮไลท์โดดเด่นของ Taycan GTS คันนี้นะคะ ต้องเรียกได้ว่าเป็นรถยนตกรรมพลังงานไฟฟ้าของ Porsche ที่มีระยะการวิ่งได้ไกลสุดเท่าที่ Taycan ได้ทำได้เลยนั่นคือ
ค่ะ
ห้าร้อยสี่ กิโลเมตรเลยค่ะ เมื่อแบตเตอรี่เต็มนะคะ
ค่ะ แล้วส่วนคันสีฟ้านี่นะคะที่เราเห็นนี่
ด้านหลังนี้ค่ะ นั่นคือ Macan นะคะ เป็น Macan รุ่นใหม่ล่าสุดค่ะ
ค่ะ จากที่ดูมาทุกๆปีนะคะ ก็คือทาง Porsche เนี่ยจะเป็นผู้นำเรื่องสีสันแล้วก็แฟชั่นของสี อย่างสีด้านหลังนี้เรียกว่าอะไรคะ
Macan ด้านหลังนี้นะคะ มาพร้อมสี Miami Blue ค่ะ ต้องบอกว่าตอนนี้เทรนด์นะคะของเจ้าของรถ
อืม
Porsche สมัยนี้นะคะ หรือตอนนี้เนี่ยเราจะเห็นได้ว่ามีความวัยรุ่นมากขึ้นนะคะ
ค่ะ อา
เป็น New Generation แล้วก็จะมีความมี unique มีลักษณะที่ชอบเป็นของตัวเอง
ค่ะ
อยากมีความโดดเด่นและแตกต่างค่ะ ซึ่ง Porsche ก็ได้ตอบโจทย์ตรงนี้นะคะ ด้วยการนำเสนอสีสันใหม่ออกมาให้กับท่านเจ้าของรถยนต์
อืม
Porsche เนี่ยได้เลือกแล้วก็แสดงความเป็นตัวตนออกมาผ่านรถยนต์ของตัวเองค่ะ
และในงานนี้มีโปรโมชันอะไรเด็ดๆบ้าง
ในงานนี้นะคะ ก็แน่นอนอยู่แล้วเราในฐานะ Porsche ประเทศไทยค่ะ รถยนต์ทุกรุ่นที่ออกจากเรานะคะ ท่านจะมีสิทธิ์การซื้อการรับประกันจากโรงงาน Porsche ประเทศเยอรมนี นานสูงสุดถึง สิบห้า ปีค่ะ แล้วก็ยังมีของที่ระลึกมากมายนะคะ มอบให้ท่านในงานนี้ด้วยค่ะ
เรียกว่าถ้าซื้อรถจากทาง Porsche ประเทศไทยโดยตรงเนี่ยก็ถือว่าอ่ามั่นใจได้ในการรับประกันต่างๆ แล้วก็เรื่องการชาร์จอ่ารถไฟฟ้าเนี่ยก็จะไม่ได้มีปัญหาเหมือนกับที่เราเคยเจอข่าวใช่เปล่าคะ
ใช่ค่ะ เพราะว่ารถ e-Hybrid หรือรถไฟฟ้าของทาง Porsche นะคะ เวลาที่ท่านซื้อรถจากเราไปค่ะ เราจะมีเจ้าหน้าที่นะคะ ที่จะเข้าไปช่วยดูแลในเรื่องของระบบไฟที่บ้านนะคะ
ค่ะ
หรือเราเรียกว่า Home Charging นะคะ
ค่ะ
แล้วก็ให้คำแนะนำการใช้รถยนต์ไฟฟ้าได้อย่างถูกต้องและปลอดภัยค่ะก็ขอเรียนเชิญทุกท่านนะคะ ที่สนใจในรถยนต์ Porsche ค่ะ เข้ามาที่บูธ Porsche ประเทศไทยนะคะ ที่งาน Bangkok International Motor Show ค่ะ เจ้าหน้าที่ของเราพร้อมให้คำแนะนำค่ะบริการนะคะ แล้วก็ข้อมูลที่ถูกต้องแก่ท่านค่ะ พร้อมทั้งรับข้อเสนอพิเศษมากมายในงานนี้ด้วยค่ะ
ค่ะ ยังไงพี่นุชขอบคุณมากนะคะที่ให้ข้อมูลสำหรับวันนี้ค่ะ ขอบคุณน้องปาล์มค่ะ และนี่ก็คือไฮไลท์ทั้งหมดนะคะ ที่นุชพาท่านผู้ชมเข้าไปดูไปชมรถในงาน Bangkok International Motor Show ครั้งที่ สี่สิบสาม นี้นะคะ ถ้าท่านใดนะคะดูคลิปแล้วสนใจอยากจะมาที่งานนะคะ ก็อย่าลืมเตรียมผลตรวจ เอ ที เค ผลการฉีดวัคซีนนะคะ มาแสดงที่จุดลงทะเบียนนะคะ แต่ถ้าท่านใดที่ไม่สะดวกมาที่งานนะคะ ก็ไปโชว์รูมใกล้บ้านท่านนะคะ เพราะว่าเขาก็จะมีโปรโมชั่นเดียวกับที่งานค่ะ ส่วนวันนี้นะคะ Auto Society ของเราต้องลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจพวกเราด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ